กันนะคะ กันกับพี่คิวค่ะ คุณวัชเรนทร์ จงยรรยงผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำฝ่ายวิจัยบล.โกลเบกค่ะ สวัสดีค่ะพี่คิว สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่คิว นะเดี๋ยวไอยังไม่ได้ยินเสียงพี่คิวนะ พี่คิวกำลังมานะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ ระหว่างนี้นะ ใครที่อยากจะมาเจอพี่นิพนธ์นะคะ4+1 รอบนี้นะ พี่นิพนธ์บอกแล้วนะว่าเป็นอีกหนึ่ง part ที่ปกติแล้วพี่นิพนธ์จะบอกว่าเอ้ย4+1 นะ จะสำหรับตัว TFEX Future นะคะ ตัวทองเนี่ยตัวเด่นเลยนะคะแล้วก็ตัว Bitcoin นะ เอา4+1 พวกเนี้ยเป็นเทคนิคเทรด เอามาใช้ในระบบการเทรดนะ พวกนี้ได้ครบจบมาก ๆ ทอง Bitcoin Future TFEX ต่าง ๆ เลยค่ะ แต่รอบนี้พี่นิพนธ์เพิ่มเข้ามาให้ด้วย เพิ่มในเรื่องของการดูหุ้น จริง ๆ ถ้าเกิดว่าพี่นิพนธ์เพิ่มเข้ามาให้ แสดงว่ามันมีจังหวะอะไรที่น่าเข้าไปโฟกัสนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มในส่วนของตัวหุ้นไทยเข้ามาด้วยนะ หุ้นไทยก็จะเป็นบางตัวนะที่เพิ่มเข้ามาว่า เอ้ย ใช้พวกนี้เนี่ยดูใน time frame อะไร ย่อยเข้าไปดูได้ไหมยังไงบ้าง ถ้าเกิดจะใช้ระบบเทรดทีตัว4+1นะคะ เข้ามาดูในหุ้นไทยต้องมาใช้ตัวอะไรนั่นเองนะอ่ะติดตามกันได้เลยนะ ใครที่อยากได้รายละเอียดสอบถามกันที่Line @BLLMI กันได้เลยนะคะ ก็สามารถไปเจอกันได้ อันนี้ไม่มีออนไลน์นะ บอกก่อนของพี่นิพนธ์ไม่มีออนไลน์นะคะ เพราะว่าต้องการให้ concentrate เรียนกันอยู่ในห้องกันแบบจริง ๆ เจอกันแบบเป็นๆตัวเป็นๆกันเลยนะคะ โอเค มาพี่คิวมาหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะพี่คิว ฮัลโหล ฮัลโหล ค่ะ พี่คิว ได้ยินไหมเอ่ยไอ้ไม่ได้ยินเสียงพี่คิวเลย <laughs> พี่คิวยังไม่มาใช่ไหมคะกำลังเดินทางมานะคะทุกคนอ่ะอันนี้ก็ใครที่มีคำถามอะไรสอบถามกันได้ทุกคนเป็นอย่างไรบ้างนะคะนี่มีคนบอกว่ามีความหวังมากกว่าหุ้นไทยนะสำหรับตัวหุ้นนอกสวัสดีค่ะพี่คิว
ครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
มาแล้วได้ยินแล้วเรียบร้อย สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อกี้หูฟังน่าจะมีปัญหาโทษทีนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่คิว
ครับผมครับ
มาค่ะ อัปเดตตลาดกันนิดนึงค่ะ ตอนนี้วันนี้เรามาเจอกันในวันตลาดเขียวเขียวแล้วก็volume ก็เข้าด้วย <laughs> พี่คิวมีมุมมองอย่างไรบ้าง
ใช่ นะครับ วันนี้ วันนี้ค่อนข้างผิดคาดนิดนึงนะไม่คิดว่าจะขึ้นรุนแรงขนาดนี้นะครับก็
ค่ะ
อ๋อ อันดับแรกเนี่ยประเด็นหัวคือไทยเนี่ยบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับทางกัมพูชานะครับประเด็นที่สอง สหรัฐกับทาง EU นะครับก็บรรลุ ข้อตกลงทางภาษีนะครับก็ลดให้ EU 15%นะครับ ก็แต่ว่าของไทยเนี่ยก็ยังไม่ออกมา deadline วันที่1นะครับก็ต้องติดตามไปอย่างใกล้ชิดแต่วันนี้จะเห็นว่าหุ้นหลายๆตัว ปรับตัวขึ้นจากโซนล่าง นะครับต้องบอกว่า sentiment เนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลยตรงนี้กลุ่มพลังงานเนี่ยเป็นพระเอก นะครับปตท.สผ.ปตท.
อืม
ปตท. GC นะครับก็ดันดัชนีขึ้นมาประมาณ 5-6 จุดได้
ค่ะ อืม อืมตัวดันตลาดเลยเนาะอืม
ครับ ได้นะครับก็ต้องบอกว่า
พลังงาน
sentiment ค่อนข้างดีถ้ายืน 1,200 ได้เนี่ยก็น่าจะยืนได้แล้วแหละนะครับจนกว่าถ้าวันที่1เนี่ย
ค่ะ
deadline เนี่ยผลการเจรจาการค้ากับสหรัฐกับไทยเนี่ยออกมาได้ต่ำ 3.5% เอ๊ะ 3.6% นะครับหรือว่า ถ้าให้ดีๆเนี่ย ต่ำ สัก
ค่ะ
10ลงมาประมาณสัก20อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็น sentiment ที่ดีมีโอกาสตลาดมีโอกาส sideway ขึ้นต่อ
อืมอืมโอเคเรียกว่าตอนนี้ sentiment ดีพลังบวกมา volume ก็มาด้วยแบบนี้สนับสนุนถูกไหมคะโอเค
ใช่ นะครับ ครับผมต้องบอกว่าจริงๆจริงๆไอ้กลุ่มพลังงานเนี่ยมันเงียบไปสักพักหนึ่งเนาะรอบนี้กลับมานำตลาดค่อนข้างเด่นพอสมควรเลย
ค่ะ ค่ะแนวรับที่พี่คิวมองว่าไม่ควรหลุดในของตลาดอันนี้คือควรจะเป็นแนวที่เท่าไหร่คะพี่
แนวรับ พรุ่งนี้เนาะเอาพรุ่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาใกล้ๆก่อนเพราะว่าแนวรับสำคัญจริงๆมันคือ 1,200 มัน ขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแนวรับพรุ่งนี้เนี่ยเราให้ไว้1223นะครับ
ค่ะ
แนวต้านอยู่ที่1244ครับ
1244นะคะ มองไป 1,244 ในช็อตถัดไปนั่นเองนะคะก็อีกประมาณ
ครับ
รอกันได้เลย10กว่าจุดนะจ๊ะสำหรับแนวต้านตัวเซตนั่นเองนะคะมาค่ะในส่วนของตัวหุ้นบ้างค่ะพี่คิว
ครับผม อ่า
มีตัวไหน
ครับ
น่าติดตามบ้างคะ
ครับก็เป็นตัวใหญ่ๆนะครับก็แนะนำ SCGP นะครับตัวแรกเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในทิศทางขาขึ้นเลย นะครับพร้อม volume เข้าวันแรกด้วย MACD ก็มีสัญญาณ bullish นะครับแนวต้านอยู่ที่ 19.50 บาทถึง 20 บาทนะครับ แนวรับ 18.70 บาทจุด stop loss 18.40 บาทครับ
โอ้ตอนนี้ 19บาท10ซึ่งทำไฮไปที่ 19บาท40ไปแล้วเรียบร้อย 19บาท 50มีโอกาสทะลุ
ใช่ครับ ใช่
ด้วยไหมคะพี่
ใช่ครับก็เป็นแนวต้านแรกนะครับถ้าผ่านได้ก็เริ่มทดสอบ 20 บาทได้นะครับ
อ่า ไป 20ค่ะ อืม
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น B กิมนะครับ B
ดีกิม
กิมเนี่ยก็กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางแล้วก็ volume สะสมมาต่อเนื่องเลยนะครับ slow sto ก็เตรียมปิดตัวส่งสัญญาณซื้อด้วยนะครับต้านแรก 12 บาทถึง
ค่ะ อืม
12.50 บาทนะครับ แนวรับอยู่ที่ 11.20 บาทจุด stop loss ที่ 11 บาทครับ
ค่ะ 10ต่อล้อ11บาทอืม โอเค ก็จะมีตัว B กริมเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าโฟกัสนะคะ
ครับ
SCGP กับ B กริม2ตัวหรือเปล่าคะพี่
ครับ ใช่ครับผม
โอเค อ่ะ อันนี้ก็เป็น 2 ตัวนะคะที่พี่คิวอยากให้โฟกัสนั่นเองนะคะ พี่คิวมีอะไร อยากจะฝากถึงนักลงทุนช่วงนี้ไหมคะ ตลาดมันเหมือนแบบเริ่มกลับและมีความหวังขึ้นมาและเรายังต้องดูอะไรอีกไหม volume หรือต่างชาติมันต้องเยอะกว่านี้ไหมหรือมีอะไรที่อยากฝากบ้าง
ต้องบอกว่าจะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยค่อนข้างซื้อสุทธิกันต่อเนื่องเข้ามานะครับแรงขายเนี่ยน่าจะค่อนหมดไปแล้วเดาว่านะเพราะว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมัน bottom ไปแล้วนะครับจากการที่ลงมาทดสอบประมาณ1,000จุดเนาะก็ช่วงนี้ก็ยัง
ค่ะ ค่ะ
trading ได้นะครับแต่ว่าในช่วงที่งบออกเนี่ยอาจจะเป็นกลางสัปดาห์หน้าเอ๊ยขอโทษนะครับกลางเดือนหน้ากลางเดือนสิงหานะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับก็หาตัวที่งบดีๆหน่อยนะครับเดาว่ารอบนี้ถ้างบดีเนี่ยก็ออกมาเนี่ยอาจจะค่อนข้างแข็งกว่าตลาดพอสมควรเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ดูในเรื่องของตัวงบประกอบเข้าไปด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะพี่คิวขอบคุณมากเลยนะคะพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมมองจากพี่คิวนะคะ เป็นนักวิเคราะห์อีกหนึ่งท่านที่มาให้มุมมองดีๆกับพวกเรานั่นเองนะ ทุกคนลองเอาไปประมวลกันนะ ไอเชื่อว่า พี่ๆนักวิเคราะห์แต่ละท่านเขาก็จะมีสไตล์ มีท่าเทรด หรือว่ามีท่ารูปแบบระบบของเขาแต่ละคนสังเกตได้เลยว่าไม่เหมือนกัน บางคนโฟกัสในแผนเทรดรอบสั้น